บทที่เจ็ด จัดระเบียบบ่าวไพร่ณลานหญ้าหลังจวนสกุลเหวย จับนางไปโบยยี่สิบไม้ส่วนนางแพทย์สยาผู้นี้จงจับไปโบยสามสิบไม้ เสียงกระแทกแดกดันของเจ้าบ้านหนุ่มชวนให้ผู้ฟังจับสั่นขวัญผวาแม้แต่พ่อบ้านตัวยังต้องนั่งคุกเข่าก้มหน้ารับโทษในส่วนของตัวเองภาพเหตุการณ์ตรงหน้านี้ชวนให้บ่าวไพร่ในจวนเริ่มตระหนักได้ว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จวนสกุลเหวยที่เคยเงียบสงบและปราศจากการวางอำนาจของผู้เป็นนายคงได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว นายท่านเจ้าค่ะนายท่านได้โปรดเอาเป็นโทษกับพวกเราด้วย สาวใช้สองนางรีบพิรีพิไรอ้อนวอนผู้เป็นนายด้วยน้ำเสียงสั่นเครือทั้งยังคุกเข่าเสมอพื้นแล้วโค้งหัวคำนับเสียจนหน้าผากโขกลานหญ้าไปไม่รู้ตั้งกี่หน แต่ถึงอย่างนั้นนายท่านเหวยก็ยังเอาแต่ยืนไพล่หลังแล้วเหลือบมองพวกนางทั้งสองโดยแววตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าคล้ายไม่แยแสต่อความเจ็บปวดที่พวกนางกำลังจะได้รับ เออน นายท่าน พ่อบ้านชราอ้าปากสอดขึ้นมาทั้งที่ไม่ใช่กิจธุระของตน พ่อบ้านตัวข้าสั่งให้ท่านพูดได้แล้วงั้นเหรอ เว่ยจือเหวินหันมาเอ็ดอึงพ่อบ้านชราด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงปิดไปจากโทนเสียงที่ใช้กับสาวใช้ไร้ค่าสองคนนั้นพวกนางโดนแค่โทษโบยยังนับว่าน้อยไปเสียด้วยซ้ำในตอนนี้เจ้าบ้านหนุ่มนับว่าหัวเสียอยู่พอตัวแต่เขาก็ยังสามารถจัดการกับอารมณ์ของตนได้ดีหากเป็นเจ้าบ้านคนอื่นมีหวังได้จับล้อฟันพวกนางไปเสียตั้งนานแล้ว เสียงโอดครวญน่าสงสารของสาวใช้วัยยี่สิบปีดังระงมไปทั่วบริเวณขณะนี้ร่างกายของพวกนางถูกจับขึงให้นอนราบไปกับแท่นไม้แล้วโดนโบยระรัวอย่างไร้ความปราณีโชคดีเหลือเกินที่ฮูหยินน้อยปรากฏตัวขึ้น ฮูหยิน เสียงสั่นเครือเรียกร้องเพื่อขอความเห็นใจแต่ทว่ายิ่งเปล่งเสียงร้องมากขึ้นเท่าไหร่แรงโบยก็จะยิ่งหนักเน้นมากขึ้นเท่านั้น นี่หยุดนะหยุดโบยคนได้แล้ว เสียงตะโกนของฮูหยินน้อยทำให้ผู้ที่กำลังหวดโบยถึงกับชะงักไปหนึ่งจังหวะแต่เมื่อเหลือบไปเห็นหางตาคมเฉี่ยวที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาตมาตร้ายของผู้เป็นเจ้าบ้านก็ชวนให้ต้องเร่งออกแรงโบยต่อไป อืม เจ้ามาก็ดีข้ากำลังจะสั่งให้ตงฉือไปลากตัวเจ้ามารับโทษอยู่รอมร่อ เขาเหยียดหางตาส่งมาให้สตรีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นฮูหยินน้อยสายตาประเภทนั้นก็ว่าพอทนแต่คำพูดของเขานั้นชวนให้นางงุนงงยิ่งนักไม่ใช่ว่านางนอนอยู่ในเรือนของนางดีๆหรอกหรือไฉนถึงต้องมากล่าวโทษกันเช่นนี้ด้วยล่ะ อะไรกัน รับทงรับโทษอะไรของท่านข้าไม่ได้ทำอันใดผิดอย่าต้องกล่าวหาว่าอะไร แน่นอนว่าซูเฟยจะต้องโก่งคอเถียงให้ใจขาดเรื่องอะไรจะต้องยอมให้ตัวเองถูกกล่าวหาซีซัวนางมั่นใจเหลือเกินว่าไม่เคยทำอะไรผิดหนำซ้ำยังใส่ใจดูแลเรื่องต่างๆภายในจวนได้เป็นอย่างดี เจ้าไม่รู้ความผิดของตัวเองงั้นเหรอช่างเป็นสตรีที่โง่เขลานักเป็นเช่นนี้ยังริอาจมาเป็นฮูหยินของข้ารู้ถึงไหนได้อายถึงนั่น ตงชือ จงเอาไม้เรียวข้าออกมาข้าจะสั่งสอนนางให้ดู เขาพูดจาดูถูกนางได้ถนัดปากยิ่งนักไม่แม้แต่จะอธิบายให้เหตุผลหรือให้ความกระจ่างใดๆต่อนาง หนำซ้ำยังตราหน้าว่านางโง่เง่าไร้ปัญญานี่น่ะหรือผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีของนางช่างน่าชังยิ่งนัก องครักษ์หนุ่มจำใจยื่นไม้เรียวยาวที่ทำจากหวายเนื้อแข็งให้กับผู้เป็นนายเขานึกสงสารและนึกเห็นใจฮูหยินน้อยเสียจริงที่ต้องมารับมือกับนายท่านเหวยทั้งยังต้องคอยมารองรับอารมณ์ของนายท่านเช่นนี้ ตงฉือรู้ดีว่านายท่านเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วหากไม่อยากให้เรื่องราวบานปลายไปกันใหญ่อันไหนตามน้ำได้ก็ต้องตามน้ำไปก่อนมิเช่นนั้นคนที่พลอยหลั่งลายไปด้วยอีกคนอาจจะเป็นตงฉือก็ได้ เวยจือเหวินรับไม้เรียวมาถือไว้ในมือสีหน้านิ่งเรียบ เอ๊ะนายท่านจะทำอะไรหรือเจ้าค่ะจะตีคุณหนูของอาเหยาไม่ได้นะเจ้าค่ะ อาเหยาร้องไห้โฮราวกับว่าเจ้านายสาวของตนจะถูกฆ่าถูกแกล้งก็ไม่ปานแล้วอาเหยาก็ร้องไห้ดังขึ้นอีกเมื่อได้ฟังคำพูดโต้ตอบของผู้เป็นใหญ่ในจวน เหตุใดข้าจะตีนางไม่ได้นางเป็นภริยาข้าเปรียบดังลูกไก่ในกำมือเช่นนั้นแล้วข้าจะทำอะไรกับนางก็ย่อมได้ ก่อนที่จะชี้เรียวหวายเข้าหาภริยาตัวน้อยเวยจือเหวินไม่ลืมที่จะสั่งให้ตงฉือลากอาเหยาออกไปให้พ้นพ้นหน้าเพราะเวลานี้เขารำคาญเสียงโหยหวนของสาวใช้ที่กำลังถูกโบยไม่พอยังต้องมาหนวกรูหูกับคำขอร้องอ้อนวอนของอาเหยาอีกคนเช่นนั้นก็ลากตัวไปให้พ้นพ้นคืนยังไม่หุบปากอีกจะได้ลงไปนอนราบอยู่บนแท่นไม้เหมือนสองคนนั้น แบมือของเจ้าออกมา อย่าให้ข้าต้องพูดเป็นครั้งที่สอง เสียงเหี้ยมโหดตะเบงใส่หน้าภรรยาแต่เชื่อหรือไม่ว่าน้ำเสียงกระด้างกระดากของเขามันไม่ได้ทำให้หลินซูเฟยหวาดกลัวแต่อย่างใด คราแรกนางนึกว่าเขาจะฟาดไม้เรียวลงมาบนตัวของนางเสียอีก คิดไม่ถึงว่าแค่จะลงโทษบนฝ่ามือเช่นนั้นจะทำท่าขึงขังใหญ่โตไปทำไมกัน นี่เหรอผู้นำของจวนสกุลเหวย นี่เหรอผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีของข้า หลินซูเฟยไม่คิดจะเชื่อฟังเขาแต่อย่างใดในทางกลับกันหากเขาทำตัวน่าเชื่อถือน่าเลื่อมใสและน่าเคารพนอบนอบมากกว่านี้นางล้วนยินดีแสดงความเคารพต่อสามีแต่เท่าที่เห็นอยู่นี้นอกจากไม่น่าเคารพนอบนอบเขายังทำตัวเป็นตอที่น่าเอาจอบเสียมมาขุดทิ้งเสียเหลือเกิน หากต้องการความเคารพจากนางมิสู้ไปตายแล้วเกิดใหม่เถอะ หลินซูเฟย ที่เจ้าพูดมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ วันนี้ทั้งวันเวยจือเหวินโดนหักหน้านับครั้งไม่ถ้วนหนำซ้ำสตรีนางนี้ยังไม่มีความยำเกรงต่อเขาแม้แต่น้อยนับว่าเป็นโชคดีของนางที่ได้สามีที่หน้าตาดีและจิตใจดีอย่างข้าผู้แซ่เหวยหากแต่งกับบุรุษอื่นที่จิตใจเหี้ยมโหดอำมหิตสาบานว่าสตรีที่ปากดีขนาดนี้คงได้กลายเป็นอาหารหมาไปเสียตั้งนานแล้ว นี่ท่านฟังภาษาคนไม่ออกหรืออย่างไร ข้าก็หมายความตามที่พูดอย่างไรล่ะ นางสะบัดเรียวหน้าเชิดรันใส่เขาขณะพูดโต้ตอบหนำซ้ำยังหมายจะเดินเข้าไปประคองพ่อบ้านตัวให้ลุกขึ้นทั้งยังหมายใจจะเข้าไปช่วยเหลือสองสาวใช้ที่กำลังโดนโบยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแต่คล้ายว่าผู้เป็นสามีจะรู้เท่าทันต่อความรู้สึกนึกคิดของนางเขาจึงทะเลทะล่ายื่นฝ่ามือเข้าไปฉุดกระชากเรียวแขนเล็กของนางมิยินยอมให้ซูเฟยหมุนตัวจากไป หนำซ้ำยังพยายามคลี่ฝ่ามือเล็กๆให้แบออกอย่างคนที่เอาแต่ใจ เขาจ้องจะเอาชนะนางหมายจะตีมือนางให้ได้ซะอย่างนั้น เว่ยจือหวนนี่ท่านนี่ท่านบ้าไปแล้วหรืออย่างไร หลินซูเฟยโก่งคอตะคอกใส่สามียังไม่ไว้หน้าทั้งขมวดเรียวคิ้วมุ่นบ่งบอกว่านางไม่ยินยอมที่จะอยู่ภายใต้อานัตของเขายิ่งไม่ยินยอมที่จะคล้อยตามในสิ่งที่เขาต้องการเว้นเสียแต่บอกมาให้ชัดเจนว่านางทำผิดอันใดจนถึงขนาดที่ต้องลงไม้ลงมือกันอย่างนี้ หลินซูเฟยสตรีปากมากจะเลิกพล่ามได้หรือยังขืนยังไม่เลิกข้าคงต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดจัดการกับเจ้าและอย่ามาโทษว่าข้าล่วงเกินเจ้าก็แล้วกัน ผู้เป็นภรรยายังไม่ทันได้อ้าปากพูดตอบสักแอะเขาก็ฉวยโอกาสนาบริมฝีปากหยักลงไปทับริมฝีปากสีซีดของนางจนได้ จือหวนไม่ได้สนใจแต่อย่างใดว่าตนกำลังล่วงเกินภรรยาอยู่ต่อหน้าบ่าวไพร่ในจวนหนำซ้ำยังหลับตาพริมและบทจูบนางอย่างไร้ยางอายดังว่าโลกนี้มีเพียงเขาและนางแค่สองคน อด เว่ยจือหวนร้องครางเสียงเหินพร้อมกับผลักภรรยาตัวน้อยออกห่างจากตัวราวกับถูกของร้อนลวกปากแต่เดิมเขาก็ไม่ใคร่จะพิศวาสนางนักแต่ที่ต้องปล้นจุมพิตอย่างอุกอาจและทำตัวหยาบคายดังบุรุษอันธพาลที่ไร้มนุษยธรรมสำนึกเช่นนี้ก็เพราะเขาต้องการจะเอาชนะนางอยากแสดงให้เห็นว่าเขาอยู่เหนือนางสามารถข่มเหงและเอาเปรียบนางอย่างไรก็ได้ ขอเพียงนางยอมเชื่อฟังยอมเป็นภรรยาที่ว่าง่ายกลายเป็นกระต่ายน้อยตัวขาวๆอวบๆขนปุกปุยหน้าลูบหน้ากอดเพียงเท่านี้เขาก็อาจจะดีกับนางขึ้นมาหน่อย อีกอย่างการที่ผู้เป็นสามีหมายจะจุมพิตภรรยาของตนเองมันคงไม่ได้ผิดบาปหรือดูต่ำทรามขนาดนั้นกระมัง แต่ต่อให้หาสารพัดเหตุผลมาหักหลังคนที่ถูกปล้นจูบก็ไม่ได้รู้สึกพึงพอใจหรือรู้สึกดีขึ้นมาอยู่ดี ก็แน่ละสิเพราะนั่นมันคือจูบแรกของหลินซูเฟย ก็ในเมื่อเขาชิงปล้นจูบจากนางทั้งจู่โจมก็มาหาในตอนที่นางไม่ทันได้ตั้งตัวจึงไม่แปลกที่นางจะขบกัดทันทีที่เขาพยายามแหย่ปลายลิ้นเข้ามาร้ารานอยู่ในโพรงปากของนาง บุรุษก้าวร้าวอย่างเขาโดนแค่นี้ยังถือว่าน้อยไปเสียด้วยซ้ำ จื่อเหวินข้าไม่มีเวลามาเล่นสนุกกับท่านหรอกนะ หากข้าผิดก็แค่บอกมาว่าข้าผิดที่ใดหาใช่ทำตัวกร่างเอิกเกริกดังเด็กชายที่ถูกมารดาขัดใจ ที่นึกอยากโวยวายก็โวยวายนึกอยากใช้กำลังก็ใช้กำลังเช่นนี้จำเอาไว้ว่าบุรุษอย่างท่านไม่สมควรเป็นสามีของใครทั้งนั้น หลินซูเฟยรีบถกชายแขนเสื้อเอาขึ้นมาเช็ดขยี้ริมฝีปากแรงๆทำราวกับถูกสิ่งปฏิกูลแนบทาแล้วนางก็แผ่เสียงต่อต้านสามีด้วยความรุนโกรธที่เต็มอัตราสาบานได้เลยว่าในรอบสิบปีมานี้นางไม่เคยโกรธใครได้มากขนาดนี้มาก่อน บทที่ แปด อ่อนไหว หลังจากโกงคอตะคอกและแผดเสียงต่อต้านชายปากสุนัขอย่างเวยจือเหวินไปจกใหญ่เชื่อเถอะว่าคำพูดที่ตรงไปตรงมาของนางเมื่อครู่มันทำให้สุนัขลอบกัดอย่างเวยจือเหวินจุกเสียดจนพูดไม่ออกไปหลายนาทีเหมือนกัน แล้วจังหวะที่ต่างคนต่างเงียบงันหนีเพียงชั่ววูบเดียวโสสมองของลินซูเฟยก็ถูกชักจูงเข้าหาเรื่องราวบางอย่าง ซึ่งลินซูเฟยคาดเดาได้ว่าเรื่องราวต่อไปนี้อาจเป็นแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้เวยจือเหวินตั้งแง่เป็นปรปักษ์กับนางตั้งแต่แรกเริ่ม เรื่องราวมันเริ่มมาจาก ประการที่หนึ่งเพราะจวนสกุลหลิวกลัวจะขายขี้หน้าและไม่อยากให้ใครติฉินนินทาบุตรสาวคนรองคนตระกูลหลินจึงร่วมแรงร่วมใจช่วยกันฝังกลบเรื่องเหม็นโฉที่หลินลู่เอ๋อก่อไว้ทั้งสั่งห้ามไม่ให้ใครพูดถึงเรื่องนี้อีกเป็นอันขาดแม้เพียงครึ่งคำก็ห้ามแพร่งพรายเป็นเช่นนี้หลินซูเฟยจึงกลายเป็นคนที่น้ำท่วมปากจะกลืนก็ไม่ได้จะคายก็ไม่ออกผลสุดท้ายระเบิดก็มาตกอยู่ที่หลินซูเฟยทำให้นางไม่อาจบอกเหตุผลที่แท้จริงแก่สามีได้ว่าไฉนนางถึงต้องแต่งเข้ามาอยู่ในจวนของเขา แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นซูเฟยก็ไม่คิดโทษใครสิ่งเดียวที่นางยึดมั่นไว้ในใจคือความกตัญญูแม้ว่าต้องแบกภูเขาทั้งลูกไว้บนบ่านางล้วนยินยอม ประการที่สองตลอดหลายเดือนมานี้นางมักได้ยินข่าวลือไร้แก่นสารอยู่หลายครั้งบ้างก็บอกว่า ตั้งแต่คราที่หลินซูเฟยแตกเนื้อสาวและผ่านพ้นช่วงวัยปักปิ่นมาก็ไม่มีใครเคยเห็นว่านางจะคบหากับคุณชายบ้านใดหรือพัวพันกับใครเป็นพิเศษ เสียงลือเหล่านั้นว่ากันว่าที่หลินซูเฟยไม่ยอมตอบรับไมตรีของบุรุษอื่นทั้งไม่ยอมคบหากับบุรุษมากหน้าหลายตาที่เข้ามาเกี่ยวผ่านเป็นเพราะคนเหล่านั้นมียศศักดิ์ทางราชการสูงไม่มากพอนางจึงคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นมิคู่ควรกับนางและพวกเขามิอาจให้ความมั่งคั่งมั่นคงแก่นางจวบจนแก่เฒ่าได้สตรีงามอย่างหลินซูเฟยจึงเลือกที่จะครองตัวเป็นโสดและไม่กระตือรือร้นที่จะออกเรือน พอข่าวโคมลอยเหล่านั้นถูกพูดถึงเป็นวงกว้างหลินซูเฟยก็หาได้อยู่เฉยนางพยายามโต้ในมุมของตัวเองและพยายามแก้ต่างให้ตัวเองโดยการบอกเล่าข้อเท็จจริงที่ว่าสาเหตุหลักที่ทำให้นางไม่อยากออกเรือนนั่นก็เพราะหลินซูเฟยอยากเฝ้าอยู่ดูแลแม่ใหญ่เจียวม่านถิงกับนายท่านหลินให้ได้นานที่สุดตราบเท่าที่นางจะทำได้ต่างหากหาใช่เหตุแก่ยศศักดิ์ทางราชการของเหล่าบุรุษ ที่สำคัญนางไม่ใช่สตรีที่เห็นแก่ได้เสียหน่อยแต่เหตุผลเหล่านั้นก็ถูกมองว่าเป็นเพียงข้ออ้างและเป็นเพียงคำพูดปั้นแต่งเพื่อทำให้ตัวเองดูดีขึ้นมาบางก็บอกว่านางดัดจริตทำเป็นเล่นตัวไปอย่างนั้นก็เพื่อไม่อยากให้ความนิยมของตนเองลดลงเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่นางตัดสินใจยอมคบหาดูใจหรือยอมแต่งงานกับบุรุษคนใดนั่นหมายความว่าความนิยมของนางก็จะลดน้อยลง ไม่แน่ว่าตำแหน่งโฉมสครานอันดับหนึ่งแห่งต้าเฉิงอาจตกไปเป็นของคนอื่นก็ได้ แต่พอมีขุนนางหนุ่มระดับกงย้ายจากเมืองหลวงมาเฝ้าประจำการอยู่ที่เมืองต้าเฉิงซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองค้าขายและเปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำและเป็นยุ้งฉางของแว่นแคว้นทั้งมีราชโองการรับสั่งให้เขาผู้นั้นแต่งกับบุตรสาวของตระกูลหลิน ผู้คนปากตลาดเหล่านั้นต่างคิดว่าครั้นมีโอกาสดีมาเจาะอยู่ที่ปลายจมูกมีหรือที่หลินซูเฟยจะไม่คว้าไว้ แน่นอนว่าสตรีที่มีปมด้อยอย่างหลินซูเฟยจะต้องไม่ยอมรีรอไม่ยอมอยู่เฉยทั้งไม่ยอมให้ใครได้ดีเหนือกว่าตนเองเป็นขาดดังนั้นการแต่งงานนี้จึงปล่อยให้ตกไปเป็นของหลินลู่เอ๋อซึ่งมีสถานะเป็นบุตรสาวสายตรงของตระกูลหลินทั้งยังมีลำดับขั้นเป็นพี่สาวบุญธรรมของนางไม่ได้เด็ดขาด สิ่งที่พวกปากกระโถนวิจารณ์ไว้ไม่ได้สิ้นสุดและไม่ได้มีอยู่แค่นี้ มันยังมีอีกหลายคนที่สุมหัวกันวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของหลินซูเฟยโดยไม่สนจริงเท็จประการใด บ้างก็บอกอีกว่ากับการที่หลินซูเฟยต้องไขว่คว้าปีนขึ้นที่สูงนั่นก็เพราะแต่ไหนแต่ไรมานางมีกำพืชต่ำต้อยและไม่เคยถูกซื้อขายหลายต่อดังนางเป็นสินค้าในตลาดด้วยเหตุนี้นางจึงต้องหาสามีที่สามารถปกป้องคุ้มครองและเลี้ยงดูนางได้ดีไปชั่วชีวิตดังนั้นขุนนางระดับกงซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่าตำแหน่งโหตั้งหนึ่งขั้นจึงนับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีและเป็นเป้าหมายสำคัญของหลินซูเฟย ซึ่งขุนนางผู้นั้นก็หาใช่ใครที่ไหนแต่เป็นเหวยจือหวนผู้นี้นี่เอง แต่ให้ตายเถอะนางอ้าปากแก้ต่างให้ตัวเองไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีใครเชื่อคำพูดของนางอยู่ดีหนำซ้ำยังโบยว่านางพูดจาปัสสาวะไร้แก่นสารสารภาพว่าหลินซูเฟยจนปัญญาที่จะแก้ต่างให้ตนเองแล้วจริงๆเป็นเช่นนี้แล้วนางจึงปล่อยให้เลยตามเลยไม่ได้เหนื่อยวิ่งเต้นใดๆอีกรอเพียงให้ข่าวซาลงไปก็เท่านั้น เมื่อนำเรื่องราวทั้งหมดนี้มาเชื่อมต่อกันกอบกับประเมินจากพฤติกรรมที่เหวยจือเหวินปฏิบัติต่อภรรยาตั้งแต่แรกพบหน้าจวบจนยามนี้ที่สองฝ่ายกำลังยืนประจันหน้ากันอยู่เขาก็หาได้มีท่าทีดูเป็นมิตรกับนาง เพียงเท่านี้ก็ทำให้หลินซูเฟยพอจะคาดเดาได้ว่าข่าวลือเหล่านั้นอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สามีจงเกลียดจงชังนางอย่างที่เห็น แรกๆหลินซูเฟยก็พยายามสืบหาผู้ปล่อยข่าวลือแต่ก็ไม่เป็นผลแต่อย่างใด นางอยากถามต่อหน้านักว่าเพราะเหตุผลกลใดใหญ่ถึงต้องกู่ข่าวลือที่ไร้มูลความจริงพวกนี้ขึ้นมาด้วยรู้หรือไม่ว่ามันทำให้นางต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงและกลายเป็นสตรีแสนร้ายกาจในสายตาผู้อื่น นางมั่นใจนักว่าไม่เคยไปล่วงเกินผู้ใดทั้งไม่เคยไปสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้ผู้ใดใหญ่ต้องทำเช่นนี้กับนางด้วยเล่า พอนึกไตร่ตรองมาถึงตรงนี้จู่ๆใบหน้าอันงดงามของคนที่เพิ่งโดนขโมยจูบไปหมาดๆซึ่งในตอนแรกมันเต็มไปด้วยความกรุ่นโกรธบัดนี้พลอยสะดุดลงคล้ายคนที่กำลังอ่อนอกอ่อนใจแล้วเวยจือเหวินก็ดันตาดีเหลือบไปสังเกตเห็นหยาดน้ำตาเม็ดเล็กกระจุกเปื้อนอยู่ที่หางตาอันงามงอนของนางวินาทีที่เห็นมันหัวใจของเขาชาว่าไปหมดไม่รู้ว่าความรู้สึกประเภทนี้มันคือความรู้สึกอะไรกันแน่ รู้สึกผิดงั้นเหรอ หรือว่าข้าแค่สงสารนาง นี่ข้าทำเกินเหตุกว่าใช่หรือไม่ ด้วยความรู้สึกอันหลากหลายที่หลั่งไหลพรั่งพรูเข้ามาอย่างรวดเร็วมันทำให้เหวยจือเหวินมึนงงไปหมดกลายไม่เป็นตัวของตัวเองไปชั่วขณะหนึ่งวินาทีนี้เขารู้เพียงแค่ว่าตนเองนั้นอยากจะเอื้อมเรียวนิ้วมือเอาเข้าไปเกลี่ยขจัดหยาดน้ำใสออกให้นาง แต่โชคยังดีที่ไหวตัวทันชายหนุ่มผู้รักหน้าถือตายิ่งจึงหักห้ามใจมิยื่นมือเข้าไปสัมผัสร่างกายของนางอีกดังนั้นชายผู้เป็นต้นตอแห่งปัญหาทั้งปวงจึงได้แต่อ้าปากเห่าหอนแล้วทำปากมุบมิบอยู่ห่างๆตีก็ไม่ได้ตีส่วนคนที่ปากแตกล้วนเป็นข้าแล้วจะจะร้องไห้หามารดาเจ้าล่ะ พอถูกคนหน้าหวานตวาดใส่ทางได้เห็นหยาดน้ำตาของนางเพียงน้อยนิดจู่ๆบุรุษที่มั่นใจนักหนาว่าตนจะไม่มีทางโอนอ่อนให้กับสตรีอย่างหลินซูเฟยเด็ดขาดก็เกิดความรู้สึกวูบไหวไปชั่วขณะหนึ่ง ราวกับคาดไม่ถึงว่าจะได้เห็นนางในท่าทีที่ดูจริงจังปานชนี แล้วพอต่อว่าให้บุรุษตรงหน้าเสร็จก็ยังมีหยาดน้ำตาใสๆไหลออกมาตบท้ายอีก เป็นเช่นนี้ต่อให้บุรุษที่ยืนอยู่ตรงหน้าจะใจแข็งขนาดไหนก็คงไม่อาจต้านทานความน่าสงสารนี้ได้ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ายามนี้เหวยจือเหวินรู้สึกเหมือนว่าตนเองกำลังถูกปั่นหัวเล่นอย่างไรชอบกล แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังพยายามทำท่าทางโอหังเพื่อให้ตนเองดูเป็นบุรุษใจแข็งดังหินผา สตรีที่อยู่ใต้ปีกจะได้รู้จักยำเกรงสามีบ้างทั้งที่ความเป็นจริงเหวยจือเหวินไม่รู้ตัวเสียเลยว่าเขาเริ่มใจอ่อนให้นางไปมากกว่าสองส่วน ตั้งแต่ตอนที่สังเกตเห็นหยาดน้ำใสไหลซึมออกจากหางตาของนาง เหวยจือเหวิน ท่านว่าอะไรนะ ยังคงเป็นหลินซูเฟยที่พูดจาฉาฉานและพูดได้เสียงดังฟังชัด ข้าพูดว่าเจ้าจะร้องไห้หามารดาเจ้าล่ะข้าขอบอกไว้ก่อนนะหากเจ้าจะเล่นลูกไม้จำพวกเอาน้ำตามาเป็นอาวุธก็นับว่าเปลืองน้ำตาเสียเปล่าเพราะคนอย่างข้าไม่อ่อนไหวกับอะไรพันนี้ง่ายๆหรอก เจตนาของเขาก็แค่อยากให้นางเลิกทำตัวขี้แยเลิกมีน้ำตาและเลิกทำตัวน่าสงสารเสียทีเห็นแล้วมันชวนให้เขารู้สึกผิดและดูเป็นคนสารเลวอย่างไรชอบกล อีกด้านหนึ่งคนอย่างเวยจือเหวินเคยปลอบใครเสียที่ไหนพูดถึงเรื่องเอาใจสตรีเขายิ่งไม่เคยทำเช่นนั้นคำพูดของบุรุษหนุ่มจึงดูหยาบโลนไปหน่อยกระทั่งชวนให้ผู้ฟังตีความได้ว่าเขากำลังโยกโมโหนางอีกรอบ เวยจือเหวินเจ้าช่างเป็นคนที่ปากคอร้อร้ายนักโดนกัดปากจนเลือดซิบอยู่แท้ๆยังปากดีไม่เลิก เวยจือเหวินนั่นเรียกว่าปากเหรอ หลินซูเฟยยกมือข้างหนึ่งขึ้นปาดน้ำตาส่วนมืออีกข้างหนึ่งลอบกำเป็นกำปั้นแล้วซ่อนไว้ใต้ชายแขนเสื้อ ถามมาได้ว่าร้องไห้หามารดาเหรอกับอีกแค่โดนขโมยจูบแรกมันจะสลักสำคัญสักแค่ไหนกันเชียว หากถึงขั้นต้องร้องไห้หามารดาหรือบีบน้ำตาเพื่อร้องขอความเห็นใจจากบุรุษผู้นี้ขอบอกเลยว่ามันย่อมไม่ใช่วิสัยของข้า ที่น้ำตาหยาดกลมมันกลิ้งปริ่มอยู่ที่หางตา มันเกิดจากความโมโหล้วนหากใช่ต้องการร้องขอความรักและความเห็นใจจากผู้ใด แต่เดิมนางวาดฝันไว้ว่าแต่งงานกับบุรุษที่ตนไม่ได้รักมันคงไม่เป็นไร และไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้น ขอเพียงค่อยๆศึกษาดูใจและค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน ในไม่ช้าสองสามีภรรยาจะต้องผูกสมัครรักใคร่และปรองดองกันได้อย่างแน่นอน แต่นางก็เพิ่งมาตระหนักได้ในครานี้ว่าทฤษฎีนี้น่าจะใช้ได้ผลแค่กับคนทั่วไป ยกเว้นเสียแต่กับเหวยจือหวนผู้นี้ผู้เดียวเท่านั้น